สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับทหารเยอรมนีคนหนึ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ได้รับรางวัลเหรียญเกียรติยศสูงสุดจากทางกองทัพโซเวียต ซึ่งนั่นก็คือเหรียญ Hero of the Soviet Union และเหรียญ Order of Lenin แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมนาซีกับกองทัพแดงเนี่ยเป็นศัตรูคู่แค้นกันเลยไม่ใช่เหรอทำไมมีการแจกรางวัลเหรียญเกียรติยศให้กับทหารของฝั่งศัตรูด้วย เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนายทหารคนนี้กันพลทหารฟริตซ์ชเมงเคิลหรืออีกชื่อหนึ่งของเขานั่นก็คือไอแวนอีวานโนวิชหลายคนอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนรัสเซียเป็นทหารโซเวียตที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกองทัพเยอรมนีทำหน้าที่เป็นสายลับหรืออะไรประมาณนั้น ถึงได้รับเหรียญเกียรติยศของทางกองทัพแดง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเรื่องราวมันกลับตาลปัตรไปเลยด้วยซ้ำพลทหารฟริตซ์เนี่ยนะครับผมเป็นชาวเยอรมนีโดยกำเนิด ซึ่งเขาเนี่ยเกิดในเมืองสเตติน ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังเป็นพื้นที่ของเยอรมนีอยู่ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับผมก็เป็นช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งพอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบเนี่ยการเมืองการปกครองของเยอรมนีเนี่ยนะครับผมก็อยู่ในช่วงไร้เสถียรภาพมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาปากท้องต่างๆ รวมไปถึงการกำเนิดและการเข้ามาของอุดมการณ์ทางการเมืองมากมาย หลักๆเนี่ยก็เป็นอิทธิพลของฝ่ายซ้ายหรือคอมมิวนิสต์และอุดมการณ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นใหม่นั่นก็คือฟาสซิสต์หรือพรรคนาซีนั่นเอง ซึ่งพ่อของนายฟริสเนี่ยก็เป็นชาวเยอรมนีที่ฝักใฝ่ในอุดมการณ์ฝ่ายซ้ายหรือคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมากด้วยความที่อาชีพของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นแรงงานอยู่ในโรงงานผลิตอิฐทำให้เขาและครอบครัวเนี่ยสนับสนุนพรรคสังคมนิยม แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่าสุดท้ายแล้วพรรคนาซีเนี่ยนะครับผมก็ได้ขึ้นมาปกครองประเทศเยอรมนี และก็ได้มีการกวาดล้างอุดมการณ์ฝ่ายตรงข้ามด้วยความรุนแรงและสุดโต่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หนึ่งปีก่อนที่ฮิตเลอร์จะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลเยอรมนีพ่อของนายฟริตซ์เนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกหน่วย เอส เอ หรือว่า Sturmabteilung กองกำลังเสื้อกากีของฮิตเลอร์เนี่ยสังหารทิ้งด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมก็ทำให้ฟริตซ์เนี่ยนะครับผมที่อายุเพียง สิบหก ปี มีความแค้นต่อพวกนาซีและเกลียดฟาสซิสต์เป็นอย่างมาก เขาจึงได้ทำการเข้าร่วม Young Communist League of Germany ซึ่งก็เป็นกลุ่มสันนิบาตเยาวชนที่ฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้มีการกระทบกระทั่งปะทะกันระหว่างผู้ฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลนาซีหลายครั้ง แต่ตัวของนายฟริสเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมเหตุจลาจลเหตุประท้วงทำให้เขาเนี่ยยังรอดจากการถูกจับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไป จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยกำลังจะเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สองแล้วฟริสเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกเกณฑ์เข้าสู่กองทัพแวร์มักในเหล่าของทหารปืนใหญ่นะครับผมแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยหนึ่งเลยฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์นะครับผมสองเกลียดฟาสซิสต์เกลียดนาซีเป็นอย่างมากและสามเขาเป็นคนที่ต่อต้านสงครามนะครับทำให้หลายครั้งเนี่ยนะครับผมที่เขาพยายามจะหนีออกจากกองทัพจนสุดท้ายเขาก็ถูกจับขังเป็นเวลาถึงสิบแปดเดือนซึ่งตอนนั้นเนี่ยสงครามโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วได้มีการบุกโปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมสงครามเพราะว่าถูกขังอยู่ในคุกทหารนั่นเองแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเยอรมนีก็ได้เริ่มปฏิบัติการ Operation Barbarossa ในการบุกสหภาพโซเวียตหน่วยของฟริสเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกส่งไปแนวหน้าตะวันออกเพื่อรบกับกองทัพแดงซึ่งตอนนั้นฟริสก็คิดแผนขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมเห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะเหม็งที่สุดในการจะหนีทัพหรือแม้กระทั่งไปตั้งรกรากใหม่นะครับผมที่ดินแดนรัสเซียเลยในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขาก็ได้ทำตามแผนของเขาในการแอบหนีออกจากหน่วยไปกบดานอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีชื่อว่าหมู่บ้านพอตโมเช่ปัจจุบันอยู่ในเขตของแคว้นสโมเลนส์ซึ่งตอนนั้นฟริสเนี่ยพูดภาษารัสเซียไม่ได้แต่เขาพูดประโยคประโยคนึงออกมาที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจและช่วยเหลือเขานั่นก็คือเลนินสตาลินทาวมานเป็นคำสามคำนะครับผมที่ผู้นำอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ที่มีชื่อเสียงซึ่งเลนินสตาลินเนี่ยทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ทาวมานเนี่ยนะครับผมมาจากเอิร์นสต์ทาวมานผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ของเยอรมนีนั่นเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยฟริตซ์เนี่ยนะครับผมมีความต้องการที่จะเข้าร่วมกับกองทัพแดงแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปติดต่อกับทหารโซเวียตได้เขาเลยทำการซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนั้นก่อนแต่ดวงเขาเนี่ยก็ซวยมากๆเพราะวันหนึ่งเนี่ยกองทัพเยอรมนีเนี่ยก็ทำการบุกเข้ายึดหมู่บ้านนั้นแล้วก็จับตัวฟริตซ์ได้นะครับผมเขาเนี่ยถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในข้อหาที่เขาหนีทัพซึ่งในขณะที่เขาถูกกุมตัวอยู่รอรับโทษประหารเนี่ยเหมือนปาฏิหาริย์เลยกองกำลังพาร์ติซันหรือกองกำลังทหารชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัครติดอาวุธที่เป็นฝ่ายกองทัพแดงเนี่ยก็ได้ทำการปลดแอกนะครับผมเข้าโจมตียึดหมู่บ้านนั้นคืนจากกองทัพเยอรมนีแล้วก็ได้ช่วยชีวิตนายฟริสไว้ซึ่งพอหลังจากช่วยฟริสแล้วเนี่ยนะครับผมฟริสก็พยายามอยากจะเข้าร่วมกับกองกำลังพาร์ติซันนี้มากเลยซึ่งในตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็ไม่เชื่อใจนะครับผมเพราะว่าเอ๊ะอาจจะเป็นสายลับของพวกเยอรมนีหรือเปล่าก็เลยได้ให้ติดสอยห้อยตามไปด้วยนะครับผมแต่ไม่ได้ให้อาวุธให้พกเพียงกล้องส่องทางไกลเท่านั้นซึ่งพวกเขาก็เตรียมที่จะปลิดชีวิตนายฟริสเลยหากเขาทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางออกมาซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยนายฟริสก็ได้เข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารกับกองกำลังนี้หลายครั้งจนค่อยๆได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเพื่อนร่วมรบของเขาจนสุดท้ายเนี่ยนายฟริสก็ได้กลายมาเป็นพวกพ้องของชาวรัสเซียและได้ชื่อเล่นใหม่ว่าอีวาน อีวานโนวิชซึ่งนายฟริสหรืออีวานเนี่ยนะครับผมก็สร้างประโยชน์ให้กับฝั่งของกองทัพแดงเนี่ยหลายเรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นการสอนทหารให้ใช้งานอาวุธของฝั่งเยอรมนีเป็นการเป็นล่ามให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับฝั่งของทหารเยอรมนีมากไปจนถึงปฏิบัติการทางทหารหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นการยึดรถเสบียงของศัตรูการจับกุมนายทหารเยอรมนีได้ และปฏิบัติการบ่อนทำลาย ซึ่งปฏิบัติการบ่อนทำลายของเขาเนี่ยก็คือการใส่เครื่องแบบของทหารเยอรมนีแทรกซึมเข้าไปยังหน่วยทหารในละแวกนั้นแล้วก็ให้ข้อมูลเท็จในการล่อทหารเหล่านี้เนี่ยออกมาเพื่อเจอกับการซุ่มโจมตีเรียกได้ว่านะครับผมเรื่องราวของนายฟริสหรืออีวานเนี่ยดังไกลไปนะครับผมจนถึงเบอร์ลินและมอสโกเลยทางเบอร์ลินเนี่ยถึงกับตั้งค่าหัวเขาบอกว่าพลเมืองชาวโซเวียตคนไหนเนี่ยที่จับตัวนายฟริสไว้ได้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นบ้านพร้อมที่ดินและวัวอีกหนึ่งตัวในขณะเดียวกันถ้าเป็นทหารเยอรมันที่จับเขาได้เนี่ยจะได้รางวัลเป็นเงิน สองพัน ไรช์มาร์กและวันหยุดพักผ่อนถึง สอง เดือนเลยทีเดียว ซึ่งเขาก็ได้ปฏิบัติภารกิจทางทหารของเขาไปเรื่อยๆ ซึ่งก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมที่ทำให้เขาเนี่ยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มันคือเหตุการณ์ปฏิบัติการ Operation Falling Star ของทางฝั่งเยอรมนีนะครับผมที่ทำการกวาดล้างกลุ่มพาร์ติซันที่รบอยู่ในพื้นที่ของเบลารุสเซีย จากเหตุการณ์กวาดล้างนั้นเนี่ยนะครับผมทำให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยอ่อนกำลังลงไปเป็นอย่างมาก ได้มีนักรบพาร์ติซันเนี่ยนะครับผมตายมากกว่า สี่พัน คน จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมทำให้นายฟริสเนี่ยนะครับผมค่อยๆ เปลี่ยนจากการทำปฏิบัติการแบบพาร์ติซันหรือการรบแบบกองโจรชาวบ้านเนี่ยย้ายเข้าสู่หน่วยบ่อนทำลายของทางกองทัพโซเวียต ซึ่งเขาก็แสดงผลงานที่ดีนะครับผมจนถึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการของหน่วยนั้นเลย จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ถูกเรียกตัวไปที่มอสโกเพื่อไปรับเหรียญเกียรติยศ Order of the Red Banner ก็เรียกได้ว่านี่เนี่ยเป็นเหรียญเกียรติยศแรกที่เขาได้จากทางกองทัพโซเวียตเลยนะครับแต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับผมอีวาน อิวานโนวิชเนี่ยได้ถูกส่งไปทำภารกิจหลังแนวรบของศัตรูเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขาและเจ้าหน้าที่ในทีมอีกสองคนเนี่ยถูกจับตัวได้และถูกประหารชีวิตในเมืองมินสก์ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และชื่อของเขาเนี่ยก็ค่อยๆถูกลืมเลือนหายไปตามกาลเวลา จนเรื่องราวของเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกนำขึ้นมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พูดถึงวีรกรรมของเขานะครับผมที่ได้มี และคุณงามความดีที่ได้สร้างต่อกองทัพแดงและสหภาพโซเวียตทำให้เขาเนี่ยนะครับผมถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ได้รับรางวัลย้อนหลังเป็นเหรียญเกียรติยศ Order of Lenin และเหรียญ Hero of the Soviet Union ซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศสูงสุดที่ทหารโซเวียตทหารกองทัพแดงจะได้รับแล้ว ซึ่งก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นทหารสัญชาติเยอรมนีคนเดียวที่ได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุดแบบนี้เลยนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวของนายฟริสชเมงเคิลหรืออีวาน อีวานโนวิชนั่นเอง ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็สามารถบอกเรากันมาได้เลยนะครับ ในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม bye bye ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ